สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเกมครับ เกิดขึ้นตอนช่วงอายุ 20 กว่าๆ ผมจะบางแล้วก็ จะกินช่วงนี้จะกินลึกไปเรื่อยๆครับ
ความรู้สึกหลังทำอะค่ะคุณเกมรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกขาดความมั่นใจครับ
คุณเกมได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรประจำ
ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ยาพ่นแล้วก็ยาสระครับแต่เห็นผลได้ช้าครับผม
ทำไมถึงเลือกวิธีการปลูกผมคะคุณเกม
คิดว่าการปลูกผมถาวรน่าจะเห็นผลได้ชัดกว่าครับ
ทำไมคุณเกมถึงเลือกมาปลูกผมที่THANTHAREE CLINIC อะคะ
เชื่อมั่นที่นี่ครับคุณหมอดูแลทุกขั้นตอนครับแล้วก็ ที่สำคัญคือใกล้บ้านด้วยครับ
หลังความรู้สึกหลังทำอะค่ะคุณเกมรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกชา บริเวณที่ปลูกครับช่วงแรกๆครับ
การใช้ชีวิตยากขึ้นไหมคะ
ก็การใช้ชีวิตช่วง 14 วันแรกครับต้องระมัดระวังหน่อยครับเพราะว่า จะ ช่วงแรกๆคือกับผมจะยังไม่ติดนะครับ
พอใจกับผลลัพธ์ตอนนี้ไหมคะคุณเกม
ก็ชอบมากครับมั่นใจมากกว่าเดิม ครับกว่าถึงคนที่ มีปัญหาผมร่วงผมบางนะครับก็สามารถแก้ปัญหาเรื่องผมจบครบได้ที่เดียวครับมาที่ธัญธารีย์คลินิกได้นะครับ ขอบคุณครับ